เรียนดนตรีมันก็ง่ายๆ เป่าเข้าไปสินักเรียน เป่าที่คีย์จีคีย์จีแล้วนักเรียนเป่าสิ ปล่อยกูไป ปล่อยกูออกไปจากที่นี่ ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อคุณฟุบหลับไปบนโต๊ะในคาบเรียน แล้วพอตื่นขึ้นมาอีกทีก็หมดคาบแล้ว เดินทางข้ามเวลา มันได้ผลจะใช้วิธีนี้มานานแล้ว และฉันก็ติดศูนย์ไป10ตัวเลย เมื่อมีคนห้ามนักเรียนนั่งรถประจำทาง เพราะกลัวเด็กติดโควิด นักเรียนที่มาโรงเรียนด้วยวิธีใหม่
Got the horses in the back.
ไม่ให้ขี่รถรวมกันกูขี่ม้าไปทีละตัวก็ได้วะ คุณพิธากำลังถ่ายรูปเท่ๆ มีไผอยู่บ่ครับ มีไผอยู่ข้างในบ่ครับ มีไผบ่ครับ FC คุณพิธาที่อยู่ข้างนอกอยากถ่ายรูปด้วยเต็มเลย ผมเวลาถ่ายรูปตัวเองดีๆได้สักรูป แล้วเอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ทุกที่เลย ฮ่าฮ่า Facebook Instagram TikTok กูจะตั้งโปรไฟล์เดียวกันให้หมดเลย เพื่อให้ทุกคนรู้ว่ากูเป็นใคร ใช่ครับ มักจะมีเพื่อนแบบนี้คนหนึ่งเสมอ แบบมันชอบมีมรูปหมาอะไรเงี้ย มันก็เอาไปตั้งโปรไฟล์หมดเลย
เรามีเครื่องรูดบัตรเครดิตจะจ่ายด้วยบัตรอะไรคะ
จ่ายด้วยการ์ดยูกิครับ การ์ด Blue Eyes White Dragon ของผมจ่ายได้กี่บาท
มันใช้ไม่ได้ค่ะ ไปเอาเงินสดมาเดี๋ยวนี้
ผมตอนไม่มีอะไรทำนอนสบายๆที่ห้องดีกว่าแอร์เย็นๆ ผมตอนมีเรื่องให้ทำเยอะแยะกูก็นอนเหมือนเดิมอ่ะ ชีวิตกูมีแต่นอนมีแต่นอนมีแต่นอน กูไม่ทำอะไรกูจะนอนกูจะนอนไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะเมื่อเธอบอกว่าชอบผู้ชายแซ่บๆแซ่บพอหรือยังจ๊ะกูนี่ผู้บ่าวหน้าลาบเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกูสิเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกูเลย ผู้บ่าวแซ่บของแท้ฮะ เมื่อต้องปรึกษางานกันในกลุ่ม เด็กเรียนที่พยายามทำให้ทุกคนจริงจังกับงาน นี่นะเพื่อนนะรายงานเล่มเนี้ยเราต้องส่งก่อนวันจันทร์เราต้องรีบทำอย่างเป็นระบบผมกับเพื่อน <laughs> เท่าไหร่เพื่อนฉันจ่ายกี่บาทเพื่อนมันถึงจะผ่านงานเนี้ยไม่เน้นเข้าร่วมครับเน้นจ่ายตังค์อย่างเดียวแล้วก็หายตัวจะเจอตัวกูแค่วันที่ออกตังค์กับวันที่ present เท่านั้นแหละ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
นี่คือระดับเสียงต่างๆ เสียงคุยเบานิดนึง เสียงตะโกน ดังขึ้นมานิดนึง เสียงพ่อจามว้าชิวว้าว กูนึกว่าเสียงนิวเคลียร์ลง นี่คือวิธีป้องกันกระเป๋าหาย กูติดหน้ากูไว้ทุกกระเป๋าเลย ใครจะขโมยกระเป๋ากูมึงคิดดีๆ ถ้าหน้าไม่ตรงกับกระเป๋า มึงโดนจับแน่นอน เฮ้ย เป็นวิธีแก้ที่ดีฮะ กล้วยบานาน่าพิซซ่า320 บาท โอ้ คนอิตาลีบ่ถูกใจสิ่งนี่ทำไมกันทำไมประเทศไทยถึงเอาพิซซ่ากูไปทำแบบนั้น หน้าสับปะรดยังพอว่าหน้ากะเพรายังพอว่า แต่หน้าทุเรียนกูรับไม่ไหว มึงทำไปทำไม โรบินฮูดปล้นคนรวยไปช่วยคนจน คนจน ขอบคุณมากนะโรบินฮูด ตอนนี้ผมรวยแล้วโรบินฮูดมึงอะไรนะ เอาอีกทีดิ มึงรวยแล้วใช่ไหมโอเค กูจะปล้นมึงไปช่วยคนที่จนกว่า เดี๋ยวนะ เอาเงินจากคนรวยไปให้คนจน พอคนจนรวย ก็ปล้นคนรวยไปช่วยคนจนอีกที และสรุปใครได้ตังค์วะ10วิธีหลอกไก่ วิธีที่1 กูไม่อยากดูวิธีที่2 ถึง 10เลยเว้ยกูน่าอนาถแทนไก่แม่งเปิดภาพข้าวสารมาไก่แม่งจิกป๊อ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 กไม่ได้ <laughs> น่าสงสารไก่จริงหน้าที่ของสมาชิกภายในครอบครัวให้นักเรียนโยงเส้นให้ถูกต้องว่าใครทำอะไรบ้างเริ่มเลยหน้าที่ก็จะมีทำอาหารซ่อมรถขับรถกวาดบ้านจัดจานอาหารใครเป็นคนทำหน้าที่นี้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อหนูทำทุกอย่างเลยค่ะแม่กับหนูนั่งดูอย่างเดียวหนูอย่าเอาความจริงมาพูดสิคะ <laughs> ทุกครั้งที่คุณเข้าห้องน้ำนี่นุชทำอะไรอ่ะอย่าเข้ามาใกล้กูกูกำลังขี้อยู่ถ้ามึงเผลอหลุดเข้ามาในนี้มันจะเละเป็นขี้แน่นอนอย่าเข้ามากูมีที่ฉีดน้ำอย่าเข้ามาเด็ดขาดไม่เข้าก็ได้นุชผมในตอนเด็กที่กดปากกาลงกับโต๊ะแล้วปล่อยมันแล้วมันก็เด้งขึ้นความรู้สึกของผมมันเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติประวัติศาสตร์ต้องจดจำชื่อฉันไว้ใช่ครับเวลาที่ผมเล่นแบบเนี้ยผมนึกถึงจรวดขึ้นมาทันทีเลยมันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะเหมือนมากเมื่อจิตสงบกายก็จะเบา มาโรงเรียนเพื่อตามหาความฝันของแท้เฮ้ยหนุ่มคนนี้มันอัจฉริยะจริงๆไม่มีที่พิงใช้ขวดน้ำก็ได้วะแม่ตะโกนบอกผมว่ามาสวัสดีญาติที่มาบ้านหน่อยลูกสิ่งที่ผมทำสวัสดีครับและลาก่อนผมจะไม่คุยอะไรทั้งนั้นแม่เพราะว่าผมเป็นพวก introvert ใช่ครับเวลาญาติมาบ้านมากันประมาณ 5-10 คนผมก็หวัดดีแล้วก็กลับเข้าห้องเหมือนเดิมไม่อยากจะคุยด้วยอ่ะคุยด้วยแล้วก็โดนด่าพาครอบครัวมาทะเลถ่ายเซลฟี่ลง Facebook สักหน่อยอ่ะทุกคนยิ้มมึงถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องเว็บแคมโน้ตบุ๊กเนี่ยนะมึงลงทุนเกินตั้งสถานะยังไงให้ทุกคนรู้ว่าเรารักกันนี่เลยตั้งโปรไฟล์แบบนี้เมื่อมันตั้งสถานะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ไงล่ะพวกเรารักกันใช่ไหมล่ะที่รัก
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ากูเจอโพสต์แบบนี้กูกด report เลยเมื่อคุณไปร้านอาหารนี่น้องครับขออะไรสักอย่างที่พี่ไม่เคยได้ลิ้มรสหน่อยครับจัดไปพี่ชายนี่ไงพี่สิ่งที่พี่ตามหาอยู่ <laughs> ขอบใจน้องมากๆเลยมันเป็นรสชาติที่อร่อยมากนอนหวยแดกมา10 กว่ารอบเพิ่งได้ลิ้มรส <laughs> จัดไปเลยพี่รสชาติแห่งความสุขฮะมึงเป็นใครเนี่ยกูก็เป็นมึงไงเพื่อนใช่กูก็เป็นมึงด้วยกูก็เป็นมึงมึงเป็นใครอะเรียบร้อยครับนกงงนกพม่างง <laughs> รถคันนี้สีชมพู
โอ้พี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะพี่โอ้โหรถคันนี้เป็นสีโอ้โหพี่โอ้โห ผมเป็นสีขาว
แก้วเป๊ปซี่แต่กูกินโค้กเป็นไงล่ะขัดแย้งกันสุดๆสองแบรนด์นี้มันยิ่งตีกันอยู่กินผสมรวมกันไปซะจะได้ปองดองกันนักวิจัยยืนยันแล้วว่าการอยู่คนเดียวแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่สองคนความรู้สึกหลังจากได้รับข้อมูลดังกล่าวโอ้ให้ตายเถอะเขาพูดมีเหตุผลจริงๆฉันเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยนี่มันนักวิจัยจากโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือเปล่าวะชานมอร่อยไหมหลานรักนี่มึงเอาภาพอะไรให้กูดูเนี่ย ก็ชานมไข่มุกไงชานมอะไรเนี่ยมันขี้แพ้อร่อยกลมกล่อมไหมเหรอมึง <laughs> โอ้ยกูปวดหัวเด้โอ้ยกูปวดหัวเด้ทำไมก๊อกน้ำมาอยู่ตรงนั้นแล้วอ่างน้ำมาอยู่ตรงนี้โอ้ยปวดหัวเด้ใครจ้างมันมาวะช่างมันเชื่อตู่หรือไงวะ ไอ้คูอย่าดื่มน้ำหลังจากกินปลาเด็ดขาดเพราะว่าน้ำจะทำให้ปลามีพื้นที่ในการว่ายหลังจากนั้นคุณจะรู้สึกบลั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 กในท้องของคุณใครมันจะกินปลาสดๆลงไปในท้องพร้อมน้ำ1 ลิตรวะมีได้อายคนอีสานแหมกินปลาซิวดิบแล้วก็กินน้ำลงไปน้ำ1 ลิตรโอเคกูเข้าใจแล้ววันเกิดบวกเดือนเกิดลบ5เท่ากับอายุเนื้อคู่ของคุณลองเอาไปทำตามกันดูนะคะโอเค2บวก4ลบ5เท่ากับ1เฮ้ เนื้อคู่กูเท่ากับ1 ขวบกูจะไปหาจากที่ไหนเลยเนี่ยในโรงพยาบาลแถวนี้มีเปล่าวะเรียบร้อยครับเกิดเปโดชนิดใหม่นี่คือเคสคอมที่รับประกันว่าไม่ร้อนแน่นอนไม่ร้อนเพราะกูทำมาจากโถส้วมเติมน้ำลงไปคอมมึงก็ไม่ร้อนและสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะนี่มันคอมระบบขี้นี่หว่า รูปปั้นปกติเป็นรูปปั้นนายทหารพยุงทหารอีกคนหนึ่งอ่ะฮะก็ปกติดีนี่เมื่อห่มผ้าห่มเอ้ยโยโยโยทำอะไรกันน่ะมันก็เหมือนเดิมแหละเพื่อนแค่ห่มผ้าเฉยๆกูคิดลึกไปไกลเลยนะเนี่ยเมื่อคุณพยายามจะเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในเกมออนไลน์สังคมในเกมบางส่วนเฮ้ยช้าก่อนนายที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นน่ะที่นี่เราเปิดไมค์ด่ากันเท่านั้นน่ะได้จะมาทำตัวดีไม่ได้เพราะฉะนั้นหยิบ AK แล้วขึ้นรถกูซะใช่ครับเกมบางเกมเราพยายามเป็นคนดีเท่าไหร่แต่สังคมภายในเกมนั้นไม่ดีเราก็ต้องทำตามเขาฮะแอร์มึงระบบอะไรเพื่อน ระบบไอ้น้ำเพื่อนกูว่าไม่ใช่ระบบไอ้น้ำนะกูว่าระบบน้ำรั่วมากกว่ามึงโทรเรียกช่างประปาเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมไม่โทรเรียกช่างไฟเพื่อนน้ำไหลขนาดนี้ช่างประปาดีกว่าแมวผมหายครับตามหาแมวผมให้หน่อยแล้วมันสีอะไรล่ะลูกมึงไม่แปลกใจเลยเหรอว่าเขาวาดแมวแบบนี้ไม่เพื่อนกูแค่อยากรู้สีมันเฉยๆกูจะได้ตามหาถูก What เมื่อคุณไปเที่ยว10 วันแล้วลืมให้อาหารหมาข้าวกูอยู่ไหนนุชเอาข้าวกูมาไม่งั้นมึงจะเป็นข้าวกู
ใจเย็นสิชิบะ
กูกำลังเทข้าวให้มึงอยู่เนี่ยหมารู้สึกโกรธคุณเมื่อคุณไม่ให้อาหารมันเอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปและตอบแชทน้องๆท้ายคลิปนะครับโอ้โหเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆจะส่งแชทฮาๆเกรียนๆอะไรมาเกรียนผมหรือเปล่าไปดูกันเลยเอาล่ะมีคลิปเสียงไหนดูซิ เฮ้ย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 น้องคนนี้มันไม่ปกติแล้วไหนดูแคปชั่นน้องเขาสิพี่อีซี่เกย์เอ้ย easy boy ครับผมขอเกย์หน่อยได้ไหมครับโม โดบิตะไม่กูไม่ให้เกย์โอ้โหคลิปเสียง
ถ้าพี่แน่จริงพี่ก็ต้องตอบผมมาสิว่าพี่เป็นไก่
จะอ้าวถ้าพี่แน่จริงก็ต้องตอบว่าพี่เป็นเกย์พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แล้วเลิกเล่นมุกนี้ได้แล้วพี่ไม่ใช่เกย์พี่ฟัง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  FC ครับ FC ครับพี่ฟัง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 คลิปเสียง
พี่ฟ้างผมกดติดตามแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยแบงค์พันรัฐบาลใจเกเรหมายความว่ายังไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไอเด็กคนนี้ดูหน้ามันจะเล่เหลือเกินนะหน้าของไก่ตัวจริงไหนดูคลิปเสียงหน่อยสิ
สวัสดีครับพี่อีซี่บวม
อีซี่บวมFC ตัวจริงเขาไม่เรียกว่า easy boy เขาเรียกว่า easy บวมไหมน้อง <laughs> เอลซ่ากูดูเค้กเอลซ่าดิโอ้ไม่เอลซ่าเอลซ่าบ้านป้ามึงซินโดเรลล่าภาคผิดปะโถเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่นี่มันโมโหกูหรือเปล่าวะดูดิ <laughs> ดูก๋วยเตี๋ยวไก่ดิอะไรวะเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านด้วยนะครับโอ้โหสวมขนาดนี้มึงไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้นะมึงหายใจไม่ออกชัวร์มึงสวมอย่างนั้นน่ะมีแต่มีมดีๆทั้งนั้นเลยน้องๆส่งมาเนี่ยยังมีสินค้านี้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่ไม่ใช่สินค้าแล้วมันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยน้องอะไรวะนี่แหละคือสบู่อ๋อ ก็ไปเก็บสบู่สิไอ้น้องเอ้ยมีมเกรมมากเลยน้อง ผมติดตามพี่ตั้งแต่อยู่ป .2 ตอนนี้ป .6 แล้วผมอยากคุยกับพี่ครับ โอ้โหพี่ทำมา 4-5 ปีแล้วสินะก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมายาวนานนะ
ว้าว ขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยนะครับหน้าเหมือนโกโจเลย
บัก easy boy อ้าวน้องมาพูดกับพี่อย่างนี้ได้ยังไงอะฮะเว้ยนิสัยไม่ดีมันต้องโดนแบนสะดวกแชทไหมครับ <laughs> อันนี้หน้าตาที่ตั้งตารอพี่ว่าจะตอบกลับใช่ไหมโอเคโอเคงั้นพี่ตอบกลับไปเลยละกัน 5 5 5เอาไปเอโยคลิปเสียง
โอ้ยพี่ easy boy ทำไมมึงไม่อ่านวะ
อ๋อฮะ
โอ้ยตีกูเปล่า
โอ้ my god ทำไมน้องทำแบบนี้อ่ะพี่ งั้นประกาศไว้ตรงนี้เลยแล้วกันพี่เลิกทำช่วงแชทฮาๆแล้ว ผมไม่ทำอีกแล้ว ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะฮะส่ง fan art ในกลุ่มมาได้เลยนะครับขอบคุณ fan art ทุกคนด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ